มันสั้นๆคือ
ดัจญาลคือการทดสอบหนักที่สุดที่มนุษย์จะเจอ ที่จะมาจากคนคนหนึ่ง ซึ่งปลอมตัวเป็นนบีอีซาเป็น Jesus ปลอมตัวเป็นนบีอีซามาแล้วก็หลังจากนั้นจะสถาปนาตัวเองเป็นพระเจ้า ในร่างมนุษย์และจะทำให้โลกเนี่ยหายนะปั่นป่วนไปหมดเลย นี่คือดัจญาลนะครับคือดัจญาลคือมาเซียดัจญาลคือไอ้ มาเซียตัวปลอม คือตัวปลอมถ้ามีคนเคลมว่าตัวเองเป็นเยซูมาคนแรกเนี่ยนบีอีซามากลับมาอีกทีคนแรกเนี่ยตัวนั้นตัวปลอม นะครับ แค่นั้นเองดัจญาลนะครับ
ครับ เขาบอกว่าจะเกิดเป็นทารกแล้วค่อยๆโตขึ้นมาหรือเปล่าหรือจะโผล่มาก็เป็นผู้ใหญ่เลยครับ
ไม่ต้องไปสนครับรายละเอียดเนี่ยเอาเป็นว่าคุณเนี่ย โดนทดสอบคนนี้จะเคลมว่าคุณเป็นพระเจ้า ยิวจะเชื่อ คริสเตียนจะเชื่อ มุสลิมบางส่วนจะเชื่อและคนทั้งโลกจะเชื่อว่าเขาคือ พระเจ้าในฟอร์มของมนุษย์ และจะเป็นชาวนรกหมด
แล้วที่บอกว่าเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์เนี่ยมันยากที่คนจะไม่เชื่อเขา
ยากที่คนไม่เชื่อเพราะมาอันนี้คือการทดสอบที่หนักที่อัลลอฮ์ อนุญาตและก็ให้มันเกิดเพราะเราจะให้ อำนาจมัน ทดสอบคนว่าเป็นยังไงบ้างมีแต่ผู้ศรัทธาที่แท้จริงที่จะดูรู้ว่าคนคนนี้ ไม่ใช่ไม่ว่าจะมีอำนาจหรือมีความเก่งแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ว่าเป็นมนุษย์นะ
ดูรู้และแข็งแกร่งพอจะไม่คล้อยตามด้วยคือที่เป็นบททดสอบที่หนักเนี่ย
เป็นมนุษย์
บางคนรู้นะเพราะว่า มีไซน์บางทีมีไซน์ชัดเจนให้เราเห็นเนี่ยแต่บางทีเราไม่หนักแน่นพอจะคล้อยตาม
มีไซน์ที่ผู้ศรัทธาจะเห็น
แต่ว่ามันบททดสอบก็ยังหนักอยู่เพราะว่ามันง่ายที่จะคล้อยตาม
ใช่
มันจะเป็น อะไรอะ PhD in deception
ไม่เข้าใจป่ะมันมีคำหนึ่ง ฝรั่งพูด The devil always comes in the form of a saint บอกว่าความชั่วชัยฏอนเนี่ยมักจะมาในคราบของนักบุญเสมอ เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นนี่คือดัจญาลเลย
เนียน
จะมาในคราบของนักบุญ จนคนยอมรับจนพูดไหลชี้นกเป็นไม้ไม้เป็นนก ไปหมดนี่ดัจญาล